ทุกคนนะคะ วันนี้ครูแอนนะคะ มีสื่อพัฒนาการของภูมิภาคเอเชียนะคะ ประเทศปากีสถานค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ปากีสถานเป็นประเทศของชาวมุสลิมที่แยกออกมาจากอินเดีย ในช่วงแรก ปากีสถานประกอบด้วยปากีสถานตะวันตกและตะวันออก ซึ่งไม่มีพรมแดนติดต่อกัน ต่อมาดินแดนปากีสถานตะวันออกได้เรียกร้องเอกราชและแยกตัวออกไปเป็นประเทศบังกลาเทศ ทำให้ปากีสถานปัจจุบันมีพื้นที่ครอบครองเฉพาะส่วนที่เป็น ดินแดนปากีสถานตะวันตกแต่เดิม พัฒนาการด้านการเมือง ปากีสถานได้ก่อตั้งขึ้นใน พอศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และประสบปัญหาทางการเมืองมาตลอด ทั้งปัญหาการเมืองภายในประเทศ และปัญหากับประเทศเพื่อนบ้าน ปัญหาการเมืองภายในประเทศ ได้แก่ ปัญหาการแบ่งแยกประเทศของปากีสถานตะวันออก และปัญหาเสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาล ปัญหาปากีสถานตะวันออกเกิดจากการที่ชาวปากีสถานตะวันออกได้เรียกร้องการปกครองตนเอง ปัญหากับประเทศเพื่อนบ้าน เกิดจากกรณีพิพาทระหว่างปากีสถานกับอินเดีย เกี่ยวกับปัญหาแคว้นแคชเมียร์ที่ทำให้เกิดสงครามระหว่างประเทศ และปากีสถานเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ จึงมีผลสืบเนื่องให้ปากีสถานพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ตามอย่างอินเดีย แต่ก็ถูกอินเดียต่อต้านอย่างหนัก ปากีสถานเป็นสังคมอิสลามที่สตรีมีโอกาสทางการศึกษา และมีสิทธิเสรีภาพทางการเมือง เนื่องจากเคยอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ ซึ่งได้วางรากฐานการศึกษาและการพัฒนาการเมืองในระบอบประชาธิปไตยไว้ให้กับอาณานิคม ทำให้สตรีบางคนที่มีการศึกษาสูง เช่น นางเบนาซีร์ บุตโต สามารถเป็นผู้นำทางการเมืองได้เช่นเดียวกับบุรุษ วันนี้นะคะครูแอนขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ